วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Ssamthing Together ที่ mega bangna อันนี้เป็นหมี่เย็นเกาหลีราคา สองร้อยหกสิบเก้า บาท เริ่มจากลิ้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Ssamthing Together ที่ mega bangna โซน Food Walk ชั้น สอง นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าเราจะรีวิวทุกอย่างที่ร้านนี้มีเหมือนเหมือนกับที่ลูกค้าคนอื่นที่นั่งอยู่ในที่นี้ได้รับเลยนะ วันนี้เป็นวันธรรมดาตอนกลางวัน แต่คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ได้ปิดโซนไม่ได้อะไรรีวิวร่วมกับลูกค้าท่านอื่นเลยนะฮะ พอเรามาถึงปุ๊บนะฮะสิ่งแรกนะครับร้านจะมาเสิร์ฟเป็นเครื่องเคียงต่างๆ แบบนี้นะฮะอันนี้ถามให้แล้วว่าก็จะมาเสิร์ฟเป็นปกติเลยเวลาเราเข้ามานั่งในร้านนะครับนี่ก็จะมีผักมีผักยำมีของดองตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นผักเหมือนกับกินแกล้มเวลากินกับหมูย่างนั่นเองนะฮะแล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะชิมอีกครั้งหนึ่งนี่เขาก็เอาเตาย่างมาเสิร์ฟบรรยากาศการจัดโต๊ะของที่นี่นะครับจะเป็นจานทองแบบนี้แล้วก็เป็นช้อนทองเหลืองแบบสไตล์เกาหลีเลยนะครับทีนี้ลักษณะบรรยากาศร้านเนี่ยเดินมาเนี่ยร้านใหญ่มากๆเลยนะฮะขึ้นบันไดเลื่อนมาก็เจอเลยจากตรงหมีตัวแดงๆนี่การเตรียมของเขานะครับ แล้วเขามีเจ้าสิ่งนี้ให้ด้วยนะครับก็คือผ้ากันเปื้อนนั่นเองที่เราจะแกะ อ่าเป็นแบบนี้แล้วก็คล้องไว้ที่คอใช่ป่ะถูกด้านปะเนี่ยถูกด้านนะ เป็นลักษณะแบบ ผ้าแบบเนี้ยนะฮะผ้าเขาจะเป็นประมาณเนี้ยรีวิวแม้ทั้งผ้ากันเปื้อนนะฮะช่องเราโอ้แล้วก็ตรงนู้นนะครับเขามีที่วัดอุณหภูมิด้วยไม่ได้วัดลูกค้านะน่าจะเอาไว้วัดอุณหภูมิอาหารเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าทีนี้เรามาดูเล่มเมนูนะครับตัวเล่มเมนูของร้าน Ssamthing Together เนี่ยเออเขาเป็นเครือเดียวกับของ maguro นะฮะเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้การทานแบบซัมของเกาหลีเขาบอกว่าก็คือห่อเลยนะครับเครื่องเคียงกับผักแบบนี้คือกินตามรูปแบบนี้เลยมีมาตั้งแต่ยุคสามก๊กเลยโหห้าสิบเจ็ดปีก่อนคริสตกาลเมนูที่เป็นไฮไลท์คือเวลาเรานึกถึงปิ้งย่างเกาหลีเนี่ยสิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นหมูสามชั้นใช่ไหมนะครับเขาก็จะเอาเบคอนลมควันนะครับมาขึ้นหน้าแรกหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทตรงนี้นะฮะซึ่งราคาตรงนี้จะยังไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ service charge ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหน้าถัดไปอันนี้จะเป็นแก้มหมูแล้วก็จะเป็นหมูสามชั้นตรงนี้ก็จะเป็นสันคอหมูสันคอหมูหมักซอสผลไม้มีกระบังลมหมักซอสโคจูจังหมูสามชั้นหมักซอสโคจูจังหมูสามชั้นสไลด์ไส้หมูต้มเอามีไส้หมูด้วยนะครับเมนูเขาหลากหลายและที่สำคัญคือมีเนื้อด้วยมีเนื้อสามชั้นหมักหมักซอสผลไม้เนื้อใบพายในรูปเนี่ยลายไขมันสวยเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าของจริงจะเป็นยังไงนะครับมีลิ้นวัวด้วยมีเนื้อสันนอกมีเนื้ออากิตะยากินิกุนะครับอ๋อสี่ร้อยแปดสิบแต่ว่าลายสวยเลยนะฮะแล้วก็มีเนื้อซี่โครงเนื้อซี่โครงหมักซอสผลไม้นี่เขาจะมีรูปให้ดูด้วยว่าตรงนี้มาจากส่วนไหนของวัวบ้างนะครับเป็นอินโฟกราฟิกที่ทำได้สวยนะอันนี้ก็จะเป็นสันนอกออสเตรเลียวากิวนะครับไส้อ่อนวัวไส้ใหญ่วัวปกติที่เรากินกันเนี่ยมันเป็นไส้อ่อนใช่ไหมนะครับเนื้อล่องซี่โครงหมักกระเทียมนะนะครับแล้วก็มีเป็นเซตก็มีนะครับถ้าไม่รู้จะสั่งแยกยังไงก็สั่งเป็นเซตแบบนี้ก็ได้เขาจะมาพร้อมกับผักพวกนี้ด้วยชุดเนื้อวัวนำเข้าพรีเมียมนะครับชุดนี้ก็จะเจ็ดหกเก้าก็จะรวมเนื้อวัวนำเข้าต่างๆมาเป็น à la carte เป็นจานแบบนี้ก็มีนะครับก็คือบีบิมบับนะฮะเป็น pork เป็นหมูก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเป็น beef เป็นเนื้อก็หนึ่งร้อยเเก้าสิบห้า ต๊อกบกกีราดชีสจาจังเมียนจริงๆถ้าออกเสียงจริงต้องเป็นอะไรจาจังมยอนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่าวันนี้เรามีกูรูมาด้วยนะครับก็คือน้องพานะครับก็เป็นสายอาหารเกาหลีนะวันนี้น้องเมย์ไม่ว่างก็พาน้องพามาอันนี้เป็นซุปแก้มวัวหมี่เย็นเกาหลีมีไข่ตุ๋นเกาหลีด้วยนะฮะแล้วก็มีซุปกิมจิเต้าหู้กิมจิตีนไก่มีจับแชร์ข้าวสวยข้าวสวยอยู่นี่ปูม้ายำเกาหลีซุปกิมจิปูม้ารีซอตโต้ทรัฟเฟิลโอ้น่าสนใจมีปลาไหลด้วยราคาน้ำเขาจะประมาณนี้เลยนะครับน้ำแข็งเปล่าแก้วละสามบาทนะครับน้ำแข็งถังก็ถังละสามสิบนะครับก็คือเป็นราคาปกติตามร้านตามสั่งทั่วไปนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันสั่งไปแล้วนะครับในขั้นตอนการสั่งอาหารเนี่ยเราสามารถเลือกให้พนักงานย่างให้หรือเราจะย่างเองก็ได้นะครับซึ่งจุดเด่นของเตาย่างของที่นี่นะครับสังเกตแม้ทั้งโต๊ะเราหรือหลายๆโต๊ะก็ตามเนี่ยก็คือบริเวณของเตาเนี่ยจะอยู่ริมนะครับแล้วบริเวณที่เรานั่งทานเนี่ยจะอยู่แบบนี้ซึ่งพอย่างเสร็จปุ๊บเราจะได้สามารถเอาอาหารมากินตรงนี้ได้โดยที่แบบมันไม่บังหน้ากันไม่ใช่อาหารบังสิคืออาหารมันไม่ได้สูงจนบังอยู่แล้วแต่ว่าแบบไอ้ที่ดูดควันอ่ะมันจะไม่บังกันเวลาเราก็สามารถคุยกับเพื่อนเราได้แบบทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจิ้มมาชิมน้ำจิ้มนะฮะไม่ใช่จิ้มนะมาชิมอ่ะเริ่มจากอันแรกก่อนเลย อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆน้ำมันแล้วก็มีอะไรเจียวเปล่าไม่แน่ใจ
เกลือปะ
อืมเกลือเค็มๆมันๆแต่หอมนะ เกลือไม่เค็มมากใกล้ๆใกล้ๆฮิมาลายันประมาณนั้น อันนี้มีความ spicy ขึ้นมามีความหวานขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยเค็มแล้วก็ตัดด้วยความเผ็ดข้นอันนี้ข้นเลยอ่ะอืมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ อันนี้ข้นกว่าแต่อันนี้จะมีความหวานเค็มมากกว่าอันนี้จะมีความเผ็ดมากกว่าความหวานเค็มอันนี้ อืมเป็นซีฟู้ดที่มีความเปรี้ยวหวานขึ้นมาแล้วก็มีความ spicy คือเป็นซีฟู้ดที่รสดีเลยหวานนำเปรี้ยวอยู่นิดเดียวเท่านั้นอันนี้น่าจะแจ่ว ไม่ไม่หนืดนะฮะใสๆเค็มนำหวานตามแล้วก็เปรี้ยวปิดท้ายความแซ่บน้อยกว่าซีฟู้ดอ่ะอยู่แล้วแหละนี่คือชาจีน refill นะฮะร้านนี้ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับดังนั้นเนี่ยก็คือราคาตามที่อยู่ในเล่มเมนูเลยนะฮะแล้วก็เราสามารถสั่งชาแบบนี้ได้ด้วย เป็นชาจีนที่ความหอมจะอยู่ใน after taste อารมณ์ประมาณชาจีนตอนที่คุณยายชงสมัยเด็กๆแล้วเราไปแอบกินอะประมาณนั้นเครื่องเคียงนะฮะตะเกียบเขาจะเป็นตะเกียบแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราคีบแบบธรรมดาเนี่ยตะเกียบมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะมันจะทำให้คีบไม่ติดเราจับแบบไม่รู้จับแบบญี่ปุ่นป่ะก็จับแบบนี้ก็ได้นะครับใช้นิ้วชี้เป็นจุดหมุนนะฮะไอ้นี่ไม่ต้องชิมนะฮะถั่วงอกจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ชอบถั่วงอกเลยนะ ก็มีความเป็นถั่วงอกถั่วงอกแต่กลิ่นถั่วงอกไม่ได้แรงนะครับมีความเค็มอ่อนๆขึ้นมาด้วยนิดหน่อยกิมจินะครับชิมให้ทุกอย่างจริงๆนะครับช่องเราเนี่ยระหว่างรอน้องหมูอยู่ กิมจิรสชาติกลมกล่อมนะเปรี้ยวค่อยๆขึ้นมาช้าๆแต่ด้วยหวานนิดนึงไม่ค่อยรู้สึกมากอะเปรี้ยวนำกลิ่นกิมจิหอมส่วนนี้อะไรอะ
ผักกูดปะไม่แน่ใจนะ
คือเน้นหอมอะคล้ายๆน้ำมันงาด้วยหรือเปล่ารสชาติเค็มอ่อนๆผักไม่ได้ขมไชเท้าดองคนละแบบใช่ป่ะ
อันนี้ไม่เคย ใช่
กรอบเหมือนจะหวานแต่กลายเป็นเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นของดองเล็ก
อันนี้น่าจะออกเปรี้ยว
ๆนี่เป็นไชเท้า กรอบเหมือนกันแต่การหั่นเนี่ยมันทำให้ texture รสสัมผัสค่อนข้างต่างกันนิดนึงแต่ว่ามันมีความเปรี้ยวนำแล้วก็อมหวานอยู่ในคอนิดหน่อยแก้เลี่ยนได้ดีแน่ๆอันนี้เหมือนเป็นอะไรอ่ะเป็นผักยำเหรอคล้ายๆกิมจิเลย
ใช่ใช่
ผักที่นี่โอเคนะไม่ขมมีเปรี้ยวหน่อยอมหวานคือรสชาติเนี่ยได้ยินเราพูดเนี่ยมันจะมีเปรี้ยวหวานเค็มใช่ไหมแต่ความกระโดดแบบกราฟการขึ้นแต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะมันเลยทำให้รสชาติเนี่ยค่อนข้างหลากหลายแตกต่างคือวันนี้อาจจะบอกว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เราดูมีความรู้จังไม่ใช่นะครับคือเรามีคนนี้ที่คอยพากอยู่ตลอดเวลาที่อันไหนคืออะไรนั่นเองนะฮะกินอะไรต้องมากับกูรูใช่ปะล่ะเมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วนะครับอันนี้เป็นหมี่เย็นเกาหลีราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาทอันนี้เราจะบอกราคาที่เขาเขียนอยู่ในเมนูนะครับเพราะว่าขี้เกียจบวกให้นี่นะครับเขาจะมาเสิร์ฟเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งเขาเรียกอะไรเกล็ดหิมะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จับตรงนี้ดูเนี่ยเย็นเลยแหละไม่เคยกินเลยอันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูที่เชฟชอบเรามาดูว่าเราจะชอบเหมือนเชฟไหมคือมันต้องคลุกเหรอหรือไงสัมผัสขอสัมผัสเส้นก่อนละกันคือลักษณะเขาจะทำแบบไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาจะแบบมีเป็นวางรองแล้วก็มีน้ำแข็งอยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่อันนี้เขาจะทำแบบทำน้ำซุปให้มันเป็นในนี่เลยอ่ะเป็นความเย็นโอ้โหยืดไม่ใช่ยืดมันยาวเส้นมันยาว อืม อืมอืม เส้นเหนียวหนึบมากเส้นเขาเล็กแล้วก็เหนียวหนึบหนึบเคี้ยวสนุกเลยอ่ะหอมมีความหวานนำขึ้นมาแล้วก็ทำโอ้ยไปด้วยกลิ่นหอมแบบเยอะมาก นี่มะม่วงไม่ใช่ไม่ใช่ สัมผัสเนื้อคล้ายฝรั่ง นี่กุ้งกุ้งกรอบดีฝรั่งหรือสาลี่หรืออะไรเหมือนสาลี่คือเนื้อตรงกลางเขาจะแบบสวบๆไม่หนักไม่เบาเส้นหนึบดีมากสนุกกับการเคี้ยวเส้นเลยครับเดี๋ยวลองกินทุกอย่างให้อยู่ในองค์ประกอบเดียวกันสิแล้วก็ไข่ด้วย แล้วเราจะคีบมันอยู่ในคำเดียวกันได้ไงอ่ะไม่ได้อ่ะ <laughs> ดีนะมันเป็นการเปิดด้วยความรู้สึกสดชื่นถ้าถ้าสั่งเมนูนี้เมนูเปิดนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบความหวานนำอาจจะไม่ถูกใจแต่มันมีอมเปรี้ยวอยู่นิดนึงนิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะมาให้ดูหน้าตาอาหารก่อนย่างกันนะครับอันนี้คือเบคอนลมควันหมูสามชั้นจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะโรยเกลือมานิดหน่อยอันนี้น้องพาบอกว่าเวลาคนเกาหลีกินจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ได้กินเป็นสไลด์นะครับเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะก็ถามว่าน้องรู้มาจากไหนน้องบอกว่าน้องดูซีรีส์มานะครับ คนดูถ้ามีความรู้ตรงนี้มา confirm ให้หน่อยนะฮะว่าจริงไหมนะครับอยากรู้เหมือนกันต่อไปอันนี้เป็นกระบังลมหมูหมักซอสโคจูจังอันนี้แปดสิบเก้าบาทหมูสามชั้นเมื่อกี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเบคอนลมควันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทอันนี้จะเป็นเนื้อ ribeye ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่วนนี้จะเป็นเนื้อใบพายราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทของค่อนข้างมาตรงกับเมนูนะฮะคือนี่คือลายของใบพายของจริงและนี่คือลายของใบพายในเล่มเมนูนะฮะเหมือนอยู่ก็แน่แล้วเนอะนี่คือร้าน à la carte ดังนั้นเนี่ยคุณภาพเขาไม่กักอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเต็มที่ตามราคานะครับเต็มที่ตามราคาที่ต้องจ่ายแบบจานต่อจานนะครับอันนี้คือลิ้นวัวดูดีมากนะครับราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทส่วนนี้เป็นซี่โครงเนื้อซี่โครงหมักซอสผลไม้ราคาสามร้อยห้าสิบเก้าบาทคือใหญ่เลยนะครับเป็นซี่โครงอันหนึ่งที่ไซส์ประมาณนี้เลยแล้วเป็นซี่โครงที่ลายสวยด้วยนะอันนี้จะเป็นเนื้อร่องซี่โครงหมักกระเทียมอันนี้เป็นเนื้ออากิตะยากินิกุบอกเลยว่าสวยคู่ควรนะฮะราคาสี่ร้อยแปดสิบบาทตอนนี้พนักงานเริ่มย่างนะครับนี่วิธีการย่างหมูสามชั้นของเขาก็จะเอาลงไปด้านข้างแบบนี้ก่อนเลยเวลาที่เรามานั่งแล้วก็สั่งอาหารแล้วทานไปเรื่อยๆเนี่ยพนักงานจะคอยเอาที่ยิงอุณหภูมิเนี่ยเช็คอุณหภูมิเตาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่ดูดควันเนี่ยพอเขาอยู่ไม่ใกล้เราเท่าไหร่เนี่ยก็จะโอ้โหกำลังลมนี่จริงครับตามที่เห็นเลยสี สวยมากเท่าที่เห็นนะครับลูกค้าหลายๆโต๊ะเนี่ยบางท่านก็ย่างเองนะครับก็จะได้ความสนุกอีกแบบนึงหรือว่าจะให้พนักงานย่างให้ก็ได้คือแล้วแต่ความชอบของเราเลยอยากให้ลองดูหมูสามชั้นนะครับหมูสามชั้นของที่นี่เนี่ยเขาจะมีส่วนของบริเวณของเนื้อที่ค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ส่วนของมันเนี่ยจะไม่เยอะเกินไปหลังจากที่ย่างภายนอกเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเอามาตัดเป็นอันนี้ อ่า เหมือนการย่างรอบนอกก่อนเนี่ยจะเป็นการทำเพื่อเก็บความจุยซี่คือความฉ่ำของหมูหรือเนื้อเนี่ยเอาไว้ตรงกลางเออแต่ก็เอามาตัดอยู่ดีนี่แล้วค่อยเอามาวางแบบนี้นะครับ ได้แล้ว นี่แล้วก็เดี๋ยวจะให้พนักงานย่างซี่โครงให้อ๋อเขาโอ้ซี่โครงเขาทำแบบนี้มาแล้ว เป็นแผ่น
โห อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้ อย่างเงี้ยดีงามก็คือไม่ต้องเลอะมือนะครับนี่แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเปลี่ยนตะแกรงให้นะครับระหว่างนี้เราจะมาเริ่มจากของที่ย่างเสร็จแล้วขอเริ่มจากสิ่งที่เป็น signature ของเมนูเกาหลีเลยก็คือหมูสามชั้นเอง เออเราควรจิ้มอะไรก่อนดีอย่างแรกจริงๆมันควรจะแบบกินแบบห่อผักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ต่อมน้ำลายแตกอะตอนเนี้ย อืมนุ่มเด้งสัมผัสดีมากมันนุ่มเด้งแล้วก็ไม่มันมากเกินไปเพราะว่าชั้นไขมันของเขาไม่ได้เยอะมากปกติเวลาเขาห่อเขาก็จะใส่ผักพร้อมเครื่องเคียงใช่ปะเอาผักมาเอาสามชั้นมาเนี่ยเห็นปะชั้นไขมันของเขาจะไม่หนามาก เราจิ้มสิ่งนี้บ้างดีกว่าเมื่อกี้พอจิ้มซอสอันตรงกลางไปเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆมิโซะหน่อยนึงคือมีความเค็มนำขึ้นมา spicy ไม่ได้เยอะมากแต่อันนี้เราจิ้มซอสนี้ละใส่เครื่องเคียงนี้ลงไปด้วยถั่วงอกนิดนึง กิมจินิดหน่อย นี่นะฮะ จริงๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีหยิบผักมาใช่ไหมเราใช้แบบตะเกียบดันเข้าไปในปากถูกป่ะที่เราเคยเห็นในซีรีส์แต่ว่าอันนี้เราก็กินแบบนี้แหละ อืมดู react คนนู้นเนี่ย คือมันได้หลายรสมากเลยนะมันได้ความเป็นเปรี้ยวของเครื่องเคียงมาผสมผสานกับความแซ่บความเผ็ดของซอสแบบนี้แล้วความเด้งนุ่มของหมูเนี่ยคือบอกเลยถ้ามาร้านเกาหลีเมนูแบบนี้เป็นเมนูที่ต้องสั่งมีเด็ก recommend ว่าให้ชิมกับใบนี้นะครับเขาบอกมีกลิ่นเฉพาะของเขาด้วย
มันหอม
อ่ะมากิมจงกิมจิใส่มา อันนี้ก็จะเพิ่ม texture ความกรอบเพิ่มเข้าไปครับอันนี้ก็จะมีกลิ่นหอมน้ำมันงาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงใบงาน้องเรียกว่าใบงานะฮะ อืมอืม อืมหอมมากอ่ะใบงาหอมมากมันมีกลิ่นความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาเลยอ่ะคือชัดเจนมากชัดเจนมากจริงๆบอกเลยว่าต้องลองต่อให้คนไม่กินผักก็ต้องลองแล้วผักที่นี่ไม่ขมไม่ขมเลยนิดหน่อยตอนท้ายมีนิดนึงนะฮะแต่ว่าเฮ้ยโอเคอ่ะต่อไปอันนี้เป็นซี่โครงหมักซอสผลไม้เนื่องจากเขาหมักซอสผลไม้มาเราจะขอลองชิมเปล่าๆก่อน อืมหอมเนื้อไม่มีกลิ่นเหม็นเลยมันเป็นความนุ่มแบบข้างนอกนุ่มแต่ตรงกลางเนี่ยมีให้เคี้ยวเคี้ยวขาดง่ายแล้วมันมีความหวานอ่อนๆแล้วท่ามกลางความหวานนั้นความนุ่มนั้นเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของผลไม้ขึ้นมามันเป็น feeling การกินอุ่นๆที่ที่อยากจะบอกเลยว่า เออดี ไม่อวยนะแต่คือมันหอมบางอันมีให้เคี้ยวเยอะหน่อยอันนี้เคี้ยวนานหน่อยเพราะตรงกลางเป็น medium น่าจะ medium well อันเนี้ยแนะนำว่าถ้าคนที่กินแบบเคี้ยวเหนียวเยอะไม่ได้เนี่ยให้ย่างค่อนข้าง well done แต่ถ้าคนที่แบบชอบในการเคี้ยวเยอะเนี่ยให้ย่าง medium เพราะว่าชิ้นที่เป็น well done แบบเนี้ยเคี้ยวขาดง่ายครับแต่ชิ้นที่เป็น medium เนี่ยมีให้เคี้ยวนานหน่อยอันนี้ medium well ประมาณนั้นนะ หอม อันที่เป็นเกลือ อืม feeling การกินเนื้อแล้วแบบโรยเกลือมันจะมีความเค็มที่ดึงรสชาติออกมาได้ดีแต่มันมีความหอมน้ำมันงาเสริมเข้ามาด้วยไงเนื้อดีๆกับเกลือ บวกความหอมของน้ำมันงา ดีนะดีเลยต่อไปเราจะเอาความสนุกของเราแล้วเมื่อกี้อยากให้พนักงานย่างให้ด้วยประสบการณ์เราจะได้กินซี่โครงแบบโอเคไงตอนแรกนึกว่าเนื้อมันแบบหุ้มซี่โครงอยู่แต่อันนี้คือย่างง่ายแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากลิ้นละกันนะครับเลมอนเราไม่แน่ใจว่าต้องบีบก่อนหรือบีบหลังเอาบีบไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าพอเขาวางแบบนี้มันมันสัมผัสเนื้อดิบไปแล้วไงนี่นะครับลิ้นชาเลยแล้วจริงๆเอาอันเนี้ยวางข้างบนด้วยนิดนึงก็ดีนะกลิ่นมันจะได้ขึ้นไป เยอะนะเมนูเดียวอย่างลิ้นเนี่ยกินได้แบบประมาณสี่คนยังได้เลยอ่ะ โอ้ติดนิดนึงเอ่อ overcook ไปนิดนึงนะฮะที่เราย่างนี้ก็คือย่างอ่ะอย่าไปทำอย่างอื่นใช่ต้องตั้งใจย่างเข้าใจเลยทำไมถึงมีโหมดโหมด autopilot คือให้พนักงานย่างให้เราย่างอีกอันรอไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราย่างอันนี้ ribeye นะครับ หอมจาก ribeye เหรอเนี่ยพอเตาร้อนเนื้อมันก็ไม่ค่อยติดเหมือนกันนะอันเนี้ยหรือพอมีอะไรบางอย่างมันลงไปแล้วคือเอาความสนุกก็ย่างเองอะฮะแต่ถ้าเอาความเนี้ยบก็ให้พนักงานนะฮะเริ่มจากลิ้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะชิมเปล่าๆก่อน แน่นหน่อยอ่าเป็นเลมอนที่บีบไปดีมากเลยพร้อมๆกับมีกลิ่นต้นหอมเหมือนเป็นต้นหอมญี่ปุ่นแต่ความเด้งไม่ได้เยอะมากนะครับมันจะเป็นความแน่นมากกว่า ความแน่นจะนำความเด้งมีอยู่เน้นมีให้เคี้ยวลองจิ้มนี้บ้าง อันนี้เป็น ribeye ก็มาชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยก็เฉลี่ยตกชิ้นละร้อยนะครับเพราะว่าสามชิ้นนี้ก็คือสองเก้าเก้าเราควรจิ้มอะไรดีทุกคนมีโอกาสเพียงครั้งเดียว จิ้มนี้แล้วกัน อืม ribeye นุ่มแล้วมันนุ่มแบบ lean อ่ะคือมันนุ่มแบบเนื้อนุ่มเคี้ยวไปขาดง่ายขาดเลยคือออกเป็นชิ้นเส้นๆเล็กๆรสชาติเดิมในตัวของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีรสชาติเยอะมากจริงๆจิ้มอันนี้เป็นเกลือก็ได้นะครับคือนุ่มเลยอ่ะนี่ ribeye นุ่มจริงต่อไปต้องเป็นอันนี้ไหนๆมาเนื้อแล้วโหอันนี้เราวางไว้นานมากอ่ะจริงๆต้องมาแล้วแบบแป๊บเดียวย่างเลยอันนี้คืออากิตะยากินิกุนะครับที่แต่เราให้ดูรูปตอนที่เพิ่งมาเสิร์ฟไปแล้วแหละความหนาในการหั่นคือประมาณนี้เหมาะสำหรับการเป็นเนื้อยากินิกุมาก โอ้ดูสิผมไม่แน่ใจว่าคนดูได้ยินเสียงไหมนะฮะคือเป็นส่วนที่สวยอ่ะลายสวยแล้วก็มันอยู่ด้านบนตรงขอบแบบเนี้ยชิ้นนี้บางกว่าชิ้นอื่นนิดนึงก็จะได้กลับเร็วนิดนึงอ่าเห็นไหม มันติดนะแต่พอแซะก็ออกง่าย โหแค่คีบเนื้อก็แตกแล้วเห็นไหมคือแบบเดาว่าคงนุ่มอ่ะเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อน อืม หอมเนื้อมากเคี้ยวเข้าไปพอฟันกดเข้าไปแรงๆเนี่ยมันจะแตกออกมาเป็นเส้นๆตามแนวของมันของเขาหอมคือแบบ feeling แบบเนื้อญี่ปุ่นดีๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมกับผักเนี่ยดู reaction หน้าเขาดิ แบบมีแสงได้ก็ก็มีแสงไปแล้วอะกินแบบเกาหลีนะฮะ อืมเนื้ออากิตะควรกินเปล่าๆอย่ามากินกับผักเพราะถ้าเรากินเปล่าๆเนี่ยเราจะได้สัมผัสความนุ่มของเนื้อได้เต็มที่พอเรากินกับผักเนี่ยมันทำให้ความกรอบของผักเนี่ยขึ้นมากรบแล้วก็แย่งซีนเนื้อเข้าไปนิดหน่อยต่อไปเดี๋ยวสลับมาหมูบ้างอันนี้เป็นกระบังลมหมูหมักโคจูจัง ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเอาอันนี้ลงด้วยนะครับอันนี้คือเบคอนลมควัน เอ้เสร็จแล้วนะครับกระบังลมหมูหมักซอสโคจูจังเดี๋ยวมาชิมเปล่าๆก่อนนะฮะว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงและสัมผัสเป็นยังไง อืมนุ่มเกินคาดตอนแรกนึกว่าสัมผัสจะเด้งๆเหมือนลิ้นนะฮะแต่ว่าพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันเป็นความนุ่มแล้วมันเหมือนมีเส้นตรงกลางที่ยึดติดเอาไว้ด้วยกันเท่านั้นเองแล้วพอเคี้ยวปุ๊บก็ขาดง่ายนะฮะความซอสโคจูจังเนี่ยมีความหยาบแล้วก็หนักของซอสรสชาติเค็มแบบหวานขึ้นมาใกล้เคียงกันแล้วก็หอมโคจูจังขึ้นมา สัมผัสดีคือมันไม่ใช่นุ่มเดียวไปเลยสามชั้นลมควันหรือเบคอนลมควันเนี่ยแหละในหน้าแรกมาชิมตรงนี้ก่อนนี่นะครับแล้วเราก็ขอเครื่องเคียงเพิ่มเข้ามาเอาใส่ถั่วงอกไปเพิ่ม texture นิดนึง เราชอบเจ้าสิ่งนี้แล้วก็กิมจินี่เป็นวิธีกินพร้อมๆกับเครื่องเคียงอีกแล้ว จริงงั้นแปลว่าถ้าคุณอยากเข้ามาสั่งแล้วอยากเลือกว่าสั่งเมนูไหนก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากได้ texture แบบไหนใช่ไหมเพราะว่ารสชาติเนี่ยเขาจะต่างกันแค่เล็กน้อยขึ้นอยู่กับเราอยากได้รสสัมผัสแบบนุ่มไปเลยหรือว่าเด้งกรอบนู่นนี่นั่นแต่ basic พื้นฐานก็คือหมูสามชั้นนั่นแหละ นี่เราเป็นคนที่เราอยากชิมเปล่าๆก่อนเนาะ อืมหอมมันคือการกิน smoke bacon เลยแหละนะครับ feeling แบบเดียวกับที่เวลาไปกินอาหารเช้าโรงแรมแล้วก็มีเมนู smoke bacon คือรสชาติและกลิ่นสัมผัสเป็นแบบนั้นเลยทุกคนเมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราหันไปอ่ะเบคอนสองชิ้นหายไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอน้องหยิบขึ้นมาเนี่ยไอ้นี่มันดูดขึ้นไป <laughs> แล้วมันไปติดปากอยู่ตรงนู้นนะครับอยากจะบอกว่าถ้าน้องไม่มาด้วยเนี่ยอีเวนต์นี้จะไม่เกิดขึ้นนะโหแรงดูดแรงจริงนะครับเป็นการพิสูจน์น้องอยากพิสูจน์ให้ให้คนดูเห็นว่าการดูดควันของที่นี่ดีมากเดี๋ยวจะเอาเนื้อร่องซี่โครงหมักกระเทียมลงใหญ่เลยนะฮะ หมักกระเทียมแบบเยอะมาก มาลองชิมเนื้อร่องซี่โครงหมักกระเทียมชิมเปล่าๆก่อนนะฮะ นี่แหละนะคลิปหน้าก็จะเป็น iPhone สิบสาม แล้วเพราะว่าอันเนี้ยเวลาถ่ายใกล้ๆมันจะไม่ค่อยโฟกัสถ่ายแบบไกลหน่อยนะฮะอ๋อโฟกัสแล้วโฟกัสช้านิดนึง iPhone สิบสาม ต้องเข้าแล้วแหละพรุ่งนี้ไปรับเครื่อง อืมนุ่มกรอบหอมนุ่มแบบมีให้เคี้ยวเคี้ยวไม่เยอะขาดง่ายออกไปเลยแล้วก็มีกลิ่นหอมกระเทียมขึ้นมาตัวซอสเข้มข้นมีความคล้ายๆซอสโคจูจังอยู่บ้างเล็กน้อยรสชาติเข้มข้นเค็มนำออกมาแต่ไม่ได้เค็มมาก เดี๋ยวกินกับผักก่อน เขาบอกว่ากินผักก็จะสุขภาพดีใช่ไหมดังนั้นมันชดเชยได้ไหม เขานี่ใครอ่ะ กินแบบนี้รสชาติสมดุลมันมีความเปรี้ยวมันมีความกรอบของเครื่องเคียงเข้ามากินเปล่าๆเนี่ยมันจะทำให้เลี่ยน รสชาติแบบเข้มข้นซี่โครงอีกอันหนึ่ง พอเรากินเนื้อส่วนอื่นๆแล้วพอเทียบกับเนื้อซี่โครงที่หมักซอสผลไม้ผมบอกเลยว่าถ้ามาที่เนี่ยต้องลองชิมซอสผลไม้สักอย่างหนึ่งจะเป็นหมูก็ได้จะเป็นซี่โครงก็ได้ลองชิมซอสผลไม้ของเขาดูนี่ขอใบนี้มาเพิ่มใบงาใบงาแบบเนี้ยเราใส่เครื่องเคียงเลยจ้ามันหอมจริงนะใบเนี้ยใครไม่กินผักก็ต้องลองแต่มันหอมไม่มิด เนี่ยฮะหอมไม่มิด แต่เดี๋ยวมาชิมกัน มันหอมจริงนะกลิ่นมีความอโรมาขึ้นมามากเลยเมื่อกี้ลองจิ้มแจ่วเฮ้ยได้นะทุกคนเพราะว่าแจ่วอ่ะมันเพิ่มความหวานและความเผ็ดขึ้นมาในการหมักอันนี้ นุ่มบางส่วนก็นุ่มมากนุ่มละลายเลยก็มีไม่เจอส่วนเหนียว จิ้มกับซีฟู้ดก็ได้ความไทยๆแล้วนี่ล่ะเกลือโอ้มันจะยิ่งเค็มปะเพราะว่ามันเค็มอยู่แล้ว แต่มันก็เค็มคนละโทนกันนะจิ้มซอสอันที่มันแดงๆ ก็จะเค็มๆเข้มข้นดังนั้นแนะนำว่าอันเนี้ยส่วนตัวนะไม่ต้องจิ้มเยอะห่อผักแล้วกินกับกิมจิรสชาติ balance มากพอย่างเนื้อเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นตะแกรงอีกแบบที่เป็นซี่ๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับอันนี้คือใบพายนะฮะค้นพบแล้วว่าให้เขาย่างให้อ่ะง่ายดีนะมืออาชีพว่าคนละเรื่องเลย <laughs> สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นจากวันนี้แล้วเราประทับใจที่นี่อย่างหนึ่งคือพนักงานที่นี่บริการเราและลูกค้าโต๊ะอื่นเหมือนกันนะครับด้วยมาตรฐานเดียวกันและอยากจะบอกว่าการให้เขาย่างให้งานเนียบมากเห็นไหมคนละเรื่องกับเราเลยเขาคงทนไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เห็นเราย่างอยู่นานแล้วก็แบบเออแบบกูมาย่างให้อีกทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืมนุ่มกัดไปนิดเดียว กัดไปนิดเดียวขาดเลยแล้วก็หอมเป็นความหอมเนื้อแบบเนื้อญี่ปุ่นหอมๆเลยเป็นความนุ่มจากเนื้อครึ่งหนึ่งมันครึ่งหนึ่งเลยนุ่มดีมากเมื่อกี้เราลองเอาเนื้อกินกับใบงาได้ความหอมเพิ่มขึ้นมาแต่ยืนยันพิสูจน์แล้วว่าเนื้อที่นุ่มมากๆไม่ควรกินกับผักเพราะมันจะแย่งซีนนิดนึงผักเอาไว้เหมาะกับกินเนื้อที่มีความเด้งอย่างหมูแบบเนี้ยนะฮะมี combo หนึ่งที่น่าลองอันนี้มาเนื้อมันนุ่มใช่ไหมดังนั้นเนี่ยนี่คิดเองคิดเอง มาดูกัน work ไม่ work ดีนะเพิ่มความกรอบขึ้นมาดังนั้นจริงๆแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับอยากจะลองสรุปว่าร้านนี้เป็นร้านที่ใช้วัตถุดิบพรีเมียมเลยแล้วก็ราคาเนี่ยเหมาะสมเพราะว่ากินจากเมนูที่เราเห็นทั้งหมดเนี้ยคือสองคนคืออิ่มแบบจุกๆมากเลยนะแล้วปริมาณอาหารเมื่อกี้น่าจะเป็นปริมาณที่กินได้แบบ light ๆสำหรับสี่คนแต่วันนี้เรากินในปริมาณสองคนดังนั้นเนี่ยคือวันนี้อิ่มอิ่มแบบบุฟเฟ่เลยแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดเมื่อกี้เราลองคำนวณดูจากการเอามาบวกในเล่มแล้วก็บวก แวต บวก service เข้าไปเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าไม่ถึงสี่ดังนั้นก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มาลองกันได้นะครับอยู่ที่ mega bangna ชั้นสองโซน food walk นะครับร้านใหญ่มากเลยหาง่ายชื่อร้าน Ssamthing Together สำหรับวันนี้ท้ายคลิปก็ฝากเหมือนเดิมนะครับถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยมากินตามแล้วนู่นนี่นั่นได้สิ่งที่เหมือนหรือต่างกับเรายังไงมา discuss ทิ้งข้อมูลกันไว้ใต้คลิปได้นะครับเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับคนอื่นที่มาดูรีวิวด้วยเหมือนกันแล้วก็ถ้าใครวันนี้อยากสุขภาพดีแล้วก็ดูแลรูปร่างประสบการณ์ของผมกับเมย์เนี่ยก็หกปีเข้าปีที่เจ็ดแล้วในการดูแลคนลดน้ำหนักมาก็ทักไลน์เข้ามาที่เมโลโมเม M E L O M O M A Y ได้เลยนะครับให้น้องเมย์เนี่ยลองจัดคอร์สจัดโปรแกรมด้วยได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆตอนนี้ก็ทำงานอยู่กับพาด้วยนะครับอ่า ไลน์ ไอ ดี ของน้องพานะครับ P A แล้วก็ R สามตัวจุดแล้วก็ J แล้วก็ G นะครับก็ถ้าอยากให้น้องพากับน้องเมย์ดูแลร่วมกันนะครับก็ทักมาที่ไลน์น้องพาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราออกแบบโปรแกรมให้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรในการออกแบบโปรแกรมมาพูดคุยกันก่อนได้มาเอาวิธีการมาเอาความรู้ไปตรงนี้แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครลดเองไม่ได้อยากให้เราดูแลก็ทักเข้ามาพูดพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งกับรีวิวที่เรียวๆแล้วก็บอกละเอียดแบบนี้นะครับตามเนื้อผ้าเลยสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ